รับมือกับคนคิดลบนะแบบง่ายๆ วันนี้เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ครูบอกเลยนะคะ การที่ได้รับพลังงานลบๆนั้น มันไม่ได้เป็นผลดีให้กับตัวเรานะคะ ซึ่งจะทำให้เรานั้นนะคะ ดึงดูดอะไรไปได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยครูใช้เป็นประจำ นั่นก็คือเรานะคะไม่โต้ตอบค่ะทุกคนนะคะ เราไม่โต้ตอบนะคะ ไม่โต้ตอบและนะสิ่งที่สำคัญคือเดินนะเดินเลี่ยงออกไปเลยค่ะ เดินเลี่ยงออกไปนะครูใช้เป็นประจำเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอนะ คนที่แบบรอบๆตัวเราหรือคนรายล้อมรอบตัวเราเนี่ยเขาคิดลบพูดลบอะไรออกมาเนี่ยเราจะไม่อยู่ทนฟัง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฟังแล้วเรามีอารมณ์ร่วมนะคะ เราจะไปดึงดูดนะอารมณ์ลบๆนั้นเข้ามาในชีวิตของเราแล้วจะทำให้เกิดผลขึ้นในอนาคตนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่นะคะไม่ดึงดูดพลังงานลบๆนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอนะคนลบๆแบบนี้วิธีการรับมือง่ายมากคือไม่โต้ตอบแล้วก็เดินเลี่ยงออกไปเลยค่ะทุกคนค่ะนี่เป็นวิธีการง่ายๆที่ครูใช้แล้วมันโคตรจะเห็นผล ก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แบ่งปันออกไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ